เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมจุลพงศ์อยู่เกษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ดูชื่อญัตติที่ผมเสนอแล้วเนี่ยก็ดูออกจะจืดชืดไปหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องตลาดทุน แต่เรื่องที่กรณีศึกษา
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ของกรมสรรพากร ท่านประธานที่เคารพครับ แชร์แม่ชม้อยก็ดีฟอเร็กก็ดีชิดซ้ายไปเลยนะครับ ดี เอส ไอ ขณะนี้ได้ออกหมายจับอดีตผู้บริหารหลายรายผู้บริหารบางรายหอบเงินหลายพันล้านบาทหลบหนีไปต่างประเทศ กรณีศึกษานี้คงไม่พ้นกรณีของ Stark Corporation จำกัดมหาชนฝ่ายโสตขอขึ้นสไลด์นิดนึงครับ สไลด์ถัดไปครับ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานนะครับ เวลาทำธุรกิจเนี่ยแหล่งที่มาของเงินทุนเนี่ยมีสามส่วนใหญ่ๆคือเงินของผู้ถือหุ้นเองขวามือสุดคือกู้ยืมธนาคารตรงกลางคือตลาดทุน นี่แหละครับที่มาถึงเรียกว่าตลาดทุนคือพูดง่ายๆคือเอาเงินคนอื่นมาใช้ในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการออกหุ้นใหม่และขายในตลาดหลักทรัพย์หรือเรียกว่า ไอ พี โอ หรือการออกหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ ทั้งหมดนี้ทั้งสองสายตรงกลางนี้ออกขายให้กับประชาชนทั่วไปเพราะฉะนั้น จึงถือว่าประชาชนทั่วไปนะครับ เป็นเหยื่อในมหากาพย์การโกงในครั้งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับเอาสไลด์ลงก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขออภิปรายกราบเรียนท่านประธานถึงบันไดแปดขั้นของมหากาพย์การโกงในครั้งนี้นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทย เริ่มบันไดขั้นที่หนึ่งโดยการหาซื้อหุ้นในบริษัทที่มีผลประกอบการที่ดี บริษัทนั้นชื่อบริษัท Fresh Dodge International จำกัดผลิตสายไฟฟ้าขนาดใหญ่คือสายไฟฟ้าที่เราเห็นพาดระหว่างจังหวัดนะครับท่านประธานครับ บันไดขั้นที่สอง ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัทใหญ่โตเมืองไทยคนเดียวกันนี้นะครับ ก็หาซื้อหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วนะครับ ในภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า backdoor leasing นะครับคือแทนที่จะเข้า สู่ตลาดหลักทรัพย์โดยปกติจะผ่านการตรวจสอบมากมายก็หาทางลัดโดยหาซื้อหุ้นในบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับ หาไปมามาในสุดก็ได้ไปเจอบริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปซื้อหุ้นบริษัทนั้นชื่อสยามอินเตอร์มัลติมีเดีย แต่เมื่อดูนะครับท่านประธานครับบริษัทนี้ประกอบธุรกิจอะไรครับ บริษัทนี้ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายหนังสือการ์ตูนลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นจีนและเกาหลี บันไดขั้นที่สองผ่านไปบันไดขั้นที่สามจึงเอาบริษัทเฟสดอทเนี่ยมาเป็นบริษัทย่อยของบริษัทสยาม อินเตอร์มัลติมีเดีย บันไดขั้นที่สี่เปลี่ยนประเภทกิจการของบริษัทสยามมัลติมีเดียเป็นบริษัท holding company คือไปถือหุ้นบริษัทและเปลี่ยนชื่อบริษัทสยามมัลติมีเดียเป็นชื่อบริษัทสตาร์คคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนี่คือจุดกำเนิดของบริษัทสตาร์คคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บันไดขั้นที่ห้าตั้งบริษัทย่อย อีกสามบริษัทเพื่อเข้ามาทำธุรกรรมปลอมซึ่งผมจะอธิบายต่อไป บันไดข้อที่หก ออกหุ้นเพิ่มทุน ขายให้ประชาชน หกพัน กว่าล้านบาทโดยอ้างว่าจะไปลงทุนใน บริษัทในต่างประเทศแต่ไม่เกิดการลงทุนขึ้นจริง บันไดขั้นที่เจ็ดคือออกหุ้นกู้ขายให้กับประชาชน เก้าพัน กว่าล้านบาทบันไดขั้นที่แปดคือการกู้ธนาคารเกือบ เก้าพัน กว่าล้านบาทและในที่สุดก็ไม่สามารถชำระหนี้ได้ เฟสดอทเนี่ยเป็นบริษัท ในเครือของ เอ่อสตาร์คนะครับ เป็นบริษัทที่ผลิตสายไฟฟ้าขนาดใหญ่อันดับหนึ่งในเอเชียอันดับสิบสี่ของโลก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สตาร์คซึ่งเป็นบริษัทแม่มีกำไร หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทปี หกสิบสาม กำไร หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทปี หกสิบสี่ กำไร สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทปี หกสิบห้า กำไร สองพันสองร้อย ล้านบาทใครจะไม่เชื่อถือครับ แต่เมื่อมีการสอบบัญชีค้นกันไปปรากฏว่ากำไรตัวเลขเหล่านี้เกิดการตกแต่งบัญชีครับขอสไลด์ขึ้นนะครับที่บอกว่าทำไมเรื่องนี้จึงแดงขึ้นฝ่ายโสตครับ หัวข้อว่าทำไมเรื่องจึงแดงขึ้นนะครับสไลด์ถัดไปครับ ครับเรื่องนี้แดงขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีการเลื่อนยื่นการยื่นงบดุลในปีหกห้าออกไป ประการที่สองคือมีการผิดนัดชำระหุ้นกู้ ซึ่งมีผู้เสียหาย ถึง สองพัน กว่ารายในหุ้นกู้ครั้งที่หนึ่งนะครับออกทั้งหมดหกครั้ง ครั้งที่หนึ่งมีผู้ถือหุ้นกู้ราว สองพัน กว่ารายความเสียหายผิดนัดประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาทจึงมีการสงสัยในระบบบัญชีที่สงสัยกว่านั้นคือผู้สอบบัญชีเดิมเนี่ยลาออกนะครับมีการตั้งผู้สอบบัญชีใหม่ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบบัญชีที่มีการตรวจสอบบัญชีแล้วภาษาอังกฤษเรียกว่า Special Audit ครับ สไลด์ถัดไปครับ บริษัทย่อยของบริษัทสตาร์คที่เกี่ยวกับปลอมแปลงบัญชีก็มีสี่บริษัทนะครับ Fresh Dot International อดิศรสงขลาไทยเคเบิล International และ Asia Pacific Drilling Engineering เดี๋ยวสี่บริษัทนี้จะมีปรากฏชื่อในการทำธุรกรรมที่ผิดปกติต่อไปครับ สไลด์ต่อไปครับมีการพบเงื่อนงำเกือบห้าสิบกว่าเงื่อนงำนะครับในทางบัญชีแต่ผมยกตัวอย่างมาสี่เงื่อนงำคือมีการ บริษัทลูกบริษัทที่หนึ่งให้บริษัทลูกบริษัทที่สองกู้สองครั้ง แต่ไปชำระดอกเบี้ยกับชำระเงินต้นให้กับผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทสตาร์คที่เห็นเป็นสีแดงนะครับ เงื่อนงำที่สองคือมีการโอนเงินไปให้ในบริษัทในเครือแล้วก็มีโอนไปให้ที่สิงคโปร์ ให้แก่ผู้อดีตผู้บริหารบริษัทสตาร์คสีแดงอีกทีต่อไปครับ ไปเร็วๆนะครับเงื่อนงำที่สามอยู่ๆก็มีการโอน เงินจำนวนแปดล้านเหรียญสหรัฐไปให้อดีต ผู้บริหารบริษัทสตาร์คในสิงคโปร์เงื่อนงำที่สี่เป็นคำให้การของเจ้าหน้าที่ธนาคารในประเทศไทยว่ามีการขนเงินสดนะครับสิบห้าล้านบาทไปให้ในธนาคารแห่งหนึ่งในประเทศไทยต่อไปครับ สไลด์ต่อไปครับ เมื่อมีการตรวจสอบบัญชีหรือ Special Audit ผมขอสรุปดังนี้นะครับ สรุปว่าวิธีการตกแต่งบัญชีของสตาร์คและบริษัทในเครือประการแรกคือการสร้างยอดขายปลอมโดยไม่มีการจ่ายเงินจริงเป็นเงิน หกพัน กว่าล้านบาท กรณีที่สองการสร้าง การสร้างยอดขายปลอมจ่ายเงินให้กับพวกเดียวกัน คือสร้างบริษัทในเครือเป็นผู้ซื้อแล้วก็จ่ายให้บริษัทเดียวกันนะครับเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้าน กรณีที่สามจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อสร้างยอดขายปลอม ให้เสมือนจริงยอดขายปลอมนี่หมื่นกว่าล้านนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มที่จ่ายให้สรรพากรนี้เป็นเงินหกร้อยกว่าล้าน กรณีที่สี่คือสร้างรายจ่ายปลอมให้กับพวกเดียวกันเองเป็นเงิน หกพัน กว่าล้านกรณีที่ห้าคือการล้างลูกหนี้โดยสร้าง รายการรับเงินปลอมจากต่างประเทศเพื่อจะให้เห็นว่าบริษัทสตาร์คเนี่ยมีผลประกอบการดีนอกจากมีรายได้ดีแล้วยังมีลูกหนี้น้อยด้วย สุดท้ายครับท่านประธานครับถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการสังคายนาเรื่องกฎหมายตลาดทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง คณะกรรมการวิสามัญก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลรับไปดำเนินการก็ตามนะครับผมเห็นด้วยทั้งนั้น สุดท้ายครับท่านประธานครับผมขอ สละสิทธิ์ในการสรุปนะครับเพื่อรักษาเวลาครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ